พ่อจะกลับมานะ นี่ก็อาทิตย์นึงแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวคุณพ่อก็กลับมาเองแหละ พี่ว่างานคงยังไม่เสร็จ
แต่น้องก็คิดถึงคุณพ่อแล้วเหมือนกันนะคะ
น้องกลัวว่าคุณพ่อจะเป็นอะไรไปกลางทาง หรือว่าพวกเราจะออกไปตามหาคุณพ่อกันดีคะ
ลูกพ่อ พ่อกลับมาแล้ว
อุ๊ย คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ
คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ หนูดีใจจังเลย
พ่อกลับมาแล้วจ้าลูก พ่อมีของฝากมาฝากพวกลูกด้วยนะ นี่ของพวกลูกทั้งสองคนน่ะ
อ้ายเครื่องเพชร
ส่วนกุหลาบนี้ของเบลจ้ะลูก
ช่างเป็นดอกกุหลาบที่สวยมากเลยค่ะคุณพ่อ ขอบคุณมากนะคะ หอมจังเลย
ลูกๆชอบของฝากพ่อก็ดีใจ งั้นพ่อขอตัวไปพักก่อนนะลูก โธ่ ทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะ เราจะบอกพวกลูกๆว่ายังไงล่ะ เฮ้อ
คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ เอ๊ะ นี่คุณพ่อร้องไห้ทำไมคะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก พ่อแค่เครียดเรื่องงานน่ะ
เรื่องงานอย่างนั้นเหรอคะ คุณพ่อระบายกับลูกได้นะคะ ลูกไม่อยากให้คุณพ่อเครียดอยู่คนเดียว
คือว่า
หลังจากนั้นพ่อได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้เบลฟัง
จริงเหรอคะ ลูกขอโทษค่ะ ถ้าลูกไม่อยากได้ดอกกุหลาบ ก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ งั้นลูกจะรับผิดชอบเรื่องนี้เองค่ะ ลูกจะไปอยู่กับอสูร
ลูกเบลไม่ต้องกลับไปที่นั่นแล้ว ตอนนี้พ่อก็กลับมาแล้ว เราไม่จำเป็นต้องกลับไปที่นั่นอีก
ไม่ได้หรอกค่ะคุณพ่อ ถ้าอสูรโกรธขึ้นมา แล้วตามมาที่บ้านเรา พวกเราจะเป็นอันตรายกันนะคะ เดี๋ยวลูกจะไปต่อรองกับอสูรดู งั้นหนูไปก่อนนะคะทุกคน ดูแลตัวเองด้วยนะ
และแล้วเบลก็ได้เดินทางมาถึงปราสาทของอสูร แต่อสูรไม่ได้กักขังเบลแต่อย่างใดเลย แถมยังดูแลเป็นอย่างดี ราวกับเป็นเจ้าหญิง
เจ้าชอบดอกกุหลาบอย่างนั้นหรือเบล อ่ะ นี่ดอกกุหลาบของเจ้า
ขอบใจนะท่านอสูร ทำไมเจ้าถึงดีกับเราเช่นนี้
เบล แต่งงานกับฉันเถอะนะ ฉันขอเธอแต่งงานมานานแล้ว ทำไมเธอถึงไม่ยอมใจอ่อนสักที ฉันรักเธอจริงๆนะเบล
ฉันก็ต้องตอบแบบเดิมว่าไม่ได้ เพราะฉันเป็นมนุษย์ ส่วนเธอเป็นอสูร
หลังจากนั้นอสูรก็ทำแบบเดิมทุกวัน เพราะหวังว่าวันหนึ่งเบลจะใจอ่อนยอมแต่งงานด้วย
เบล ฉันเอาดอกกุหลาบมาให้เธอแล้ว
ขอบคุณมากนะท่านอสูร คือว่าฉันคิดถึงพ่อกับพี่ของฉัน ฉันขอกลับไปเยี่ยมท่านบ้างได้ไหม
เจ้าคิดถึงบ้านเจ้าขนาดนั้นเลยหรือ งั้นก็ได้ ข้าจะยอมให้เจ้ากลับบ้าน
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ท่านอสูร
แต่ข้ามีข้อแม้ว่าเจ้าจะต้องกลับมาหาข้าภายใน3 วัน
ได้สิ ข้าสัญญา
และแล้วเบลก็ได้เดินทางกลับไปหาพ่อที่บ้าน คุณพ่อคะ เบลมันจะโดนอสูรกินไปแล้วหรือเปล่าคะ ไม่เห็นจะส่งข่าวอะไรมาบ้างเลย
ไม่หรอก พ่อว่าเดี๋ยวน้องก็กลับมาหาพวกเรา
ทุกคนคะ เบลกลับมาแล้ว
เบลลูกพ่อ พ่อดีใจจังเลยที่เจ้ากลับมาอย่างปลอดภัย
เบลได้เล่าทุกอย่างให้พ่อและพี่ๆฟัง ส่วนทางด้านของอสูรนั้น
นี่ก็วันที่3แล้ว เมื่อไหร่เบลจะกลับมา ข้าคิดถึงเหลือเกิน
เวลาผ่านไป3 อาทิตย์ เบลก็ยังไม่กลับมา อสูรจึงตรอมใจตาย
คุณพ่อคะ นี่ก็เกินเวลาที่ลูกให้สัญญากับอสูรไว้มามากแล้ว ลูกขอตัวกลับไปที่ปราสาทก่อนนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะลูก แล้วกลับมาเยี่ยมพ่อกับพี่ๆใหม่นะ
ค่ะ คุณพ่อ
หลังจากนั้นเบลก็ได้กลับมาถึงปราสาทของอสูร
เอ๊ะ ท่านอสูร ท่านเป็นอะไรไป ข้ากลับมาแล้ว ข้าขอโทษที่ข้ากลับมาช้าไป เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านอสูรหายไปไหนนะ
ฮะ เบล เจ้ากลับมาหาข้าแล้วเหรอ
ท่านเป็นใครกันคะ แล้วรู้จักชื่อฉันได้ยังไง
ข้าก็อสูรยังไงล่ะเบล
เอ๊ะ เป็นไปไม่ได้
ได้สิเบล เดี๋ยวข้าจะเล่าทั้งหมดให้ฟัง
หลังจากนั้นเจ้าชายก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เบลฟัง
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เพราะน้ำตาของเจ้าทำให้คำสาปนั้นหายไป
จริงเหรอคะเจ้าชาย
เจ้ารู้ความจริงแล้ว เจ้าจะยอมแต่งงานกับข้าได้หรือยัง
ถ้าเป็นแบบนี้ข้าตกลงค่ะ ข้าจะแต่งงานกับท่าน
จริงเหรอเบล ข้าดีใจมากเลย ข้าขอบใจเจ้ามากนะ
หลังจากนั้นเบลก็ได้พาพ่อและพี่ๆเข้ามาอยู่ในปราสาท ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดกาล พี่เอลซ่า พี่เอลซ่าค่ะ พี่เอลซ่า
แหมแต่งตัวซะสวยเลยจะออกไปไหนเหรอจ๊ะ
วันนี้หนูว่าจะพาโอลาฟไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ
อ้าวอย่างนั้นเหรอแล้วจะกลับดึกหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ดึกค่ะพี่เอลซ่า วิ่งเล่นสักพักก็กลับแล้วล่ะค่ะ ไปใกล้ๆนี่เอง
ถ้าอย่างนั้นก็โอเคจ้าดูแลตัวเองด้วยล่ะดูโอลาฟด้วยล่ะอย่าปล่อยให้คลาดสายตานะ
ค่ะค่ะ โอลาฟจ๋า เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาโอลาฟไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ โอลาฟถึงแล้วล่ะ เราลงไปเดินเล่นกันเถอะนะ จะมีที่นั่งว่างหรือเปล่านะ ไปดูกันเถอะ โอ้โห ดูสิ มีคนพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นเรื่อยๆเลย งั้นเรานั่งตรงนี้กันดีกว่านะ โอลาฟ โอลาฟจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะขว้างไม้แล้วให้โอลาฟไปคาบมานะ ออกกำลังกายกันซะหน่อย วิ่งไปเลยโอลาฟ โอ้โห เก่งมากเลยจ้ะโอลาฟ งั้นไปอีกรอบนะ อุ๊ย อันนี้ขว้างแรงไปหน่อย ไปซะไกลเชียว ขว้างไปไกลขนาดนี้กว่าโอลาฟจะมา งั้นขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกัน เอ๊ะ โอลาฟยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย โอลาฟ โอลาฟ โอลาฟอยู่ไหน โอลาฟ อย่าบอกนะว่าโอลาฟหายไป โอลาฟ โอลาฟ โอลาฟอยู่ไหน โอลาฟ ไม่นะ โอลาฟ ขอโทษนะคะคุณ ขอโทษนะคะ พอดีว่าหมาของฉันน่ะหายไปนะคะ เป็นตัวสีขาวตัวเล็กๆ คุณพอจะเห็นวิ่งมาทางนี้บ้างหรือเปล่าคะ
เออฉันก็ไม่เห็นเลยค่ะ แล้วน้องหมาของคุณหายไปนานหรือยังคะ
น่าจะประมาณ10 นาทีได้ค่ะ ฉันไปเข้าห้องน้ำมา กลับมาก็หายไปแล้ว
อย่างนั้นเหรอคะ ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าฉันไม่เห็นเลย
ค่ะๆ ขอบคุณมากนะคะ โอ๊ย แล้วฉันจะไปตามหาโอลาฟที่ไหนล่ะเนี่ย
มาจ้าแครอทมาหาแม่เร็ว
คุณคะขอโทษนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าหมาของฉันหายไปนะคะ คุณพอจะเห็นบ้างหรือเปล่าคะ
หมาของคุณใช่ตัวเล็กๆสีขาวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ นั่นโอลาฟหมาของฉันเอง คุณเห็นโอลาฟอยู่ที่ไหนคะ
เมื่อกี้ฉันเห็นน้องหมาของคุณวิ่งไปทางนู้นนะคะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ โอลาฟ โอลาฟ โอลาฟอยู่ไหน ออกมาหาฉันเร็ว โอลาฟ ออกมาเถอะนะ โอลาฟ โอ๊ย ตายแล้ว โอลาฟหายไปไหนเนี่ย ฉันจะโดนพี่เอลซ่าบ่นหรือเปล่านะ <laughs> โอลาฟ ยังไงก็กลับไปบอกพี่เอลซ่าก่อนละกัน เอ๊ะ นี่มันโอลาฟนี่นา โอลาฟ โอลาฟ ฉันตามหาโอลาฟตั้งนาน หายไปไหนมาฮะ เป็นห่วงแทบแย่ ถ้าโอลาฟเป็นอะไรไปพี่เอลซ่าเอาฉันตายแน่ๆเลย งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะโอลาฟ กลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Smoothie Toy กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ